เราจะไปติดตามความคืบหน้านะครับเรื่องของกรณีไฟไหม้ป่าที่ป่าพุโต๊ะแดงนะครับซึ่งวันนี้เราจะได้ทำการพูดคุยกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวนั่นคือท่านผู้ว่าราชการคุณสิทธิชัยศักดานะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณป่าพุโต๊ะแดงนะครับซึ่งเกิดไฟไหม้ป่าลุกลามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดเนี่ยมีการออกมาแถลงแล้วว่าสามารถที่จะควบคุมไว้ได้บางส่วนนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคงจะได้มีการ ทีมงานจะต่อสายไปหาผู้ว่าราชการจังหวัดและมีการพูดคุยกันนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณท่านมากนะที่เกียรติกับข่าวเที่ยงของเรานะครับสถานการณ์ไฟไหม้ป่าในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็กราบเรียนนะครับท่านผู้ฟังว่าสถานการณ์ไฟไหม้ป่าของทาง จังหวัดนราธิวาสนะครับณวันนี้ก็ยังมีอยู่3จุดครับ3จุดอยู่ใน3อำเภอนะครับที่เราเห็นว่ายังต้องช่วยกันระดมสรรพกำลังนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
จุดแรกครับจุดแรกอยู่ที่อำเภอสุไหงปาดีครับ เรียกว่าบ้านโคกไร่ใหญ่หมู่3สุไหงปาดี
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็นะครับมีรถน้ำนะครับรถน้ำรถดับเพลิงและก็หน่วยกำลังทุกหน่วยลงเข้าไปช่วยเหลืออยู่ครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อเช้าเราก็ได้ให้ทางเฮลิคอปเตอร์ MI-17 นะ ซึ่งเป็นนะครับของศูนย์การบินทหารบกลพบุรีนะครับไปโปรยน้ำนะครับโปรยน้ำนะครับได้2เที่ยวแล้วครับ2เที่ยวจุดนี้เราก็ได้แหล่งน้ำนะครับจากโคกไร่ใหญ่ซึ่งเป็นโครงการฟาร์มตัวอย่างนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีแหล่งน้ำตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็
ครับ
คาดว่านะครับ สถานการณ์นั้นนะครับก็น่าจะดีขึ้นซึ่งจริงๆกลับเรียนว่า เฉพาะสุไหงปาดีนั้นนะครับเมื่อวานก็มี3จุดแต่เนื่องจากว่ามีฝนตกนะครับขนาด
อืมครับผม
ปานกลางนะครับประมาณ 8.2 มิลลิเมตรนะครับเมื่อวานก็ทำให้หลายจุดนั้นก็ เบาบางลงไปนะครับเบาบางลงไปเราเองเราก็ยังเฝ้า
ครับผม
ระวังอยู่แต่จุดนี้นะครับก็ยังมีหมอกควันที่เรียนไปแล้วก็ยังมีสถานการณ์อยู่นะครับนั่นก็คือนะครับแต่ว่าไม่รุนแรงเหมือนกับที่ผ่านมานะครับเพราะเมื่อวานที่เรียนไปว่ามีฝนลงมาช่วยนะครับผู้ง่ายนะครับทำให้ทั้งควันทั้งอะไรต่างนั้นลดน้อยถอยลงไป
ครับ ครับผม
จุดที่ 1นะฮะและจุดที่2นะครับก็ยังอยู่ที่อำเภอสุไหงโกลก ที่เรียกว่าบ้านสรายอนะครับหมู่ที่1ตำบลปาเสมัดจุดนี้นะครับจุดนี้นั้นที่เรียนว่าเข้าไปในป่าพุตัวแดงประมาณ800ไร่แล้วนะครับวันนี้นั้นเราก็จะทำแนวกันไฟเพิ่มอีก500เมตร
ครับ
คาดว่าวันนี้แนวกันไฟสามารถไปโอบไฟได้นะครับประกอบกับเมื่อวานก็โชคดีเช่นกันที่เรียนไปก็คือมีฝนตกนะครับเล็กน้อยลงตรงนี้แต่มันก็สามารถทำให้หัวไฟใน 30-40 หัวที่มีนะครับที่จะพุ่ง มุ่งตรงไปที่ทำการนั้นมันก็ ทำให้การขับเคลื่อนก็ช้าลงไปนะครับประกอบกับเมื่อวานเราก็ใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับหลายลำก็ไปทุ่มทิ้งน้ำจุดนี้และก็ในวันนี้ครับ
อืมครับ
MI-17 นะครับของศูนย์การบินทหารบกลพบุรีนะครับเมื่อเช้าก็ได้ไปโปรยน้ำในจุดนี้นะครับสองเที่ยวนักบินก็บอกว่าทำให้ได้ผลมากนะครับทำให้นะครับสถานการณ์นั้นนะครับมันก็ทำให้หัวไฟมันก็หยุดไปพูดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับก็ดีขึ้นครับ
ครับผม
อีกจุดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือที่บ้านโคกคูหมู่ที่3นะครับตำบลพร่อน อำเภอตากใบจุดนี้นั้นก็เสียหายประมาณ100 กว่าไร่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นจุดที่จะนำไปสู่เข้าป่าพุโตแดงแต่ว่าณวันนี้ก็ยังไม่เข้าครับเป็นป่าสงวนแห่งชาติอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะระดมสรรพกำลังทั้งหมดในการที่จะควบคุมสถานการณ์นะครับแล้วก็อยากกราบเรียนว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วยความห่วงใยนะครับท่านก็ได้ส่งนะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับ ใช้งานทั่วไปที่เราเรียกว่า MI-17 นะครับ
ครับ
จากศูนย์การบินทหารบกลพบุรีพร้อมด้วยนักบินและก็ผู้ช่วยนักบินนั้นประมาณ7นายลงมาช่วยในการดับไฟป่าครั้งนี้ครับมาถึงเมื่อวานตอน 6:30 น.และก็เริ่มบินไปกันเมื่อเช้าแล้ว สามารถบรรทุกน้ำดับไฟได้ 3,500 ลิตรต่อเที่ยวพูดง่ายนะครับซึ่งก็
ครับผม
เครื่องบินลำนี้มานะครับช่วยนั้นก็คิดว่าทำให้สถานการณ์นั้นคงจะดีขึ้นประกอบกับเมื่อวานนะครับที่สวยปาดีก็ตามที่สวยโกลกก็ตามก็มีฝนตกนะครับแต่ว่าที่สวยปาดีก็ตก 82 มิลลิเมตรที่โกลกนั้นก็ตกเล็กน้อยนะครับแต่ก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นอะไรต่างตรงนี้นะครับและนอกจากนี้ครับทาง
ครับ
นะครับ ฝนเทียมนะครับฝนเทียมศูนย์ประกันฝนหลวงภาคใต้ที่สงขลาก็ยังมีการทำฝนเทียมอยู่ต่อเนื่องครับ
ครับผม
นะครับครับ
ครับคาดการณ์ว่าทั้ง3จุดเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะควบคุมได้แล้วใช่ไหมคือไม่สามารถที่จะลุกลามไปจุดอื่นๆได้ใช่ไหมฮะอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ก็ ควบคุมได้แล้วณวันนี้ก็คือสองจุดฮะสองจุดก็คือที่
สองจุดแรกสุไหงปาดีกับสุไหงโกลกใช่ไหมฮะหรือว่า
ใช่
ครับผม
แต่ว่าตากใบนั้น เราก็ตอนนี้ก็พยายามในการที่จะนะครับเนื่องจากว่าผมก็ได้ขยับนะครับเคลื่อนย้าย
ครับ
รถสูบส่งน้ำระยะไกลของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนั้นเพื่อที่จะมาช่วย สูบน้ำเข้าในป่านะครับแต่เนื่องจากว่าป่ามันค่อนข้างรกนะครับตอนนี้ก็ให้
อืมครับ
นะครับหาแมคโครในการจะกลุยทางเข้าไปเพื่อที่จะไปวางสายอะไรต่างเหล่านี้นะครับถ้า ตรงนี้ได้ก็คิดว่าสถานการณ์ก็คงดีขึ้นแต่ตอนนี้ที่เป็นห่วงมากสุดอยู่ที่อำเภอตากใบนะครับบ้านโคกคูที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผมและตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนณวันนี้สถานการณ์นั้นกลับเรียนว่าดีขึ้นมากครับ
ครับ
เดิมนั้นมันอาจจะ เข้าไปในใกล้ๆบ้านเรือน 50-60 เมตรของประชาชนณวันนี้ยืนยันนะครับว่าจุดเหล่านั้นนั้นเราระดมสรรพกำลังนั้นไม่เข้าแล้วครับแล้วก็แต่ว่ามันก็มุ่งไปทางนะครับในเขตป่าแต่ว่าเราสามารถที่จะสกัดจุดหัวไฟได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหมอกควันก็ตามเรื่องหน้ากากอนามัยก็ตามเราได้มีการแจกจ่ายไปครับหมอกควันนั้นนะครับทางสาธารณสุขได้มีการวัดนะครับก็ยังไม่เกินมาตรฐานนะครับยังไม่ส่งผลกระทบต่อนะครับสุขภาพร่างกายของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ครับผมสุดท้ายนี้ฮะสำหรับพื้นที่ป่าที่สูญเสียไปในครั้งนี้เนี่ยทางรัฐมีแนวนโยบายที่จะจัดการทวงคืนมาอย่างไรครับ
ก็ในส่วนของทางนะครับทางจังหวัดเองเราก็มอบหมายทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่บุกรุกทำลายป่าคนที่เผาป่านะครับซึ่งได้แจ้งความในส่วนทั้งสุไหโกลกและสุไหปาดีเรียบร้อยแล้วก็ต้องหาตัวผู้กระทำผิด กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ครับผมครับเที่ยงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิทธิชัยศักดามากนะครับที่เกียรติกับข่าวเที่ยงของเราขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ